สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมีข่าวด่วนเกี่ยวกับประเด็นขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเรียกว่าสถานการณ์นี้นี่ไม่รู้ว่ามีการหักเหลี่ยมกันหรือเปล่าระหว่าง2ตระกูลทางการเมืองของไทยแล้วก็กัมพูชานะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคลิปเสียงหลุดออกมาซึ่งก็เป็นการหลุดจากทางฝั่งกัมพูชาหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเป็น AI หรือไม่เดี๋ยวก็เราก็จะได้รู้กันนะครับว่ายังไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางนายกก็มีการแถลงรับแล้วครับว่าเป็นคลิปเสียงจริงๆแต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยที่นายกแถลงแบบไลฟ์สดเลยก็คือเหมือนไม่มีอะไรอาจจะมีบางส่วนที่ถูกตัดออกไปโดยหลังจากที่มีคลิปเสียงออกมานะครับหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเป็น AI หรือเปล่าแล้วก็ Facebook เพจ Facebook ของทางฮุนเซนเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับว่าในช่วงเย็นของวันที่ 15 มิถุนายน 2025 ข้าพเจ้าได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีไทยเป็นเวลาทั้งสิ้น 17 นาที 6 วินาทีโดยมีคุณเคลียงหวดทำหน้าที่ล่ามแปลภาษาตามธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือการบิดเบือนในเรื่องทางราชการจำเป็นต้องมีการบันทึกเสียงการสนทนาไว้เพื่อความโปร่งใสรวมถึงเพื่อใช้เป็นข้อมูลภายในของกัมพูชาเองด้วยข้าพเจ้า ภายหลังข้าพเจ้าได้เผยแพร่บันทึกเสียงการสนทนาระหว่างข้าพเจ้ากับนายกรัฐมนตรีไทยให้กับบุคคลประมาณ 80 คนซึ่งรวมถึงสมาชิกคณะกรรมการถาวรของพรรคคณะทำงานวุฒิสภาทีมสภาแห่งชาติคณะทำงานด้านการค้าด้านการต่างประเทศหน่วยงานด้านการศึกษาและการสื่อสารกลุ่มงานชายแดนและสมาชิกกองทัพในนั้นอาจมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรีไทยไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการสนทนาผู้นำไทยได้ออกมากล่าวหาผู้นำกัมพูชาต่อสาธารณชนว่าดำเนินการเมืองอย่างไม่เป็นมืออาชีพและเคลื่อนไหวทางการเมืองผ่าน Facebook ซึ่งถือว่าขัดแย้งกับสิ่งที่พวกเขาพูดไว้เกี่ยวกับสิ่งที่รั่วไหลออกมาข้าพเจ้าได้สังเกตว่ามีเพียงประมาณ 9 นาทีเท่านั้นที่ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะดังนั้นหากฝ่ายไทยต้องการบันทึกเสียงฉบับเต็มข้าพเจ้าพร้อมที่จะเปิดเผยเสียงการสนทนาทั้งหมดความยาว 17 นาที 6 วินาทีโดยไม่มีการตัดต่อใดๆซึ่งตอนนี้ก็เราจะสังเกตนะครับว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยพ่อลูกดูเหมือนออกอาการคุมสติไม่อยู่หรือกำลังจะหักเหลี่ยมกันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันดูแปลกๆในเรื่องของความสัมพันธ์มันดูไม่ค่อยสอดคล้องคืออาจจะเป็นไปได้ว่าทางฝั่งไทยเนี่ยตอบสนองให้กับทางฝั่งกัมพูชาได้ไม่ถูกใจหรือยังไงก็ตามนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะให้เราเปิดด่านแต่ว่าเราก็ไม่เปิดด่านแต่จริงๆแล้วการปิดด่านเนี่ยมันทำให้ ธุรกิจมืดของเขานะครับพวก call center อะไรต่างๆชะงักงานหายก็คือ พวกรายได้อะไรต่างๆหายไปเยอะนะครับนี่ก็คือสิ่งที่หลายคนมองว่าเขาก็เลยอยากให้เปิดแต่เราไม่เปิดสักทีเขาก็เลยขู่ว่าจะปิดพอเขาขู่ว่าจะปิดบ้างแต่ว่าเขาก็ไม่ทำนะครับก็ขู่ก็บอกว่าไม่ได้ปิดทั้งหมดนะปิดแค่พวก ส่งผลไม้เข้ามาเนี่ยไม่ให้พวกพ่อค้าผลไม้มีการส่งผลไม้เข้ามาแต่อย่างไรก็ตามนะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันจะเป็น AI หรือว่าอะไรหรือเปล่าตัดต่อเสียงซึ่งทางสมเด็จฮุนเซนก็มีการโพสต์แล้วว่าไม่ใช่ AI เป็นคลิปเสียงที่มีการอัดไว้จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งทาง แพทองธารเขาก็ออกมาไลฟ์สดแล้วนะครับว่าไม่ใช่ AI แต่ว่าเขาก็บอกว่าในเนื้อความที่โดนตัดไปบางส่วนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไร แต่ว่าในเนื้อหาสำคัญมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกนะครับว่า ก็คือ ทางแม่ทัพภาค 2 เป็นฝ่ายตรงข้าม อันนี้นะครับน่าสนใจมากๆ เพราะหลายคนก็ไม่โอเคแหละว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้ ดังนั้นสถานการณ์นี้ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการเคลื่อนไหวของทางฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชา ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนคอมเมนต์นะครับว่าโอ้โหระแวกคบไม่ได้อะไรต่างๆนานานะครับก็เป็นไปตามนั้นแหละสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ